ทุกท่านนะครับ ผมอาจารย์ตู่สักเส้นลายมือมาเองนะครับ วันนี้ก็มีลูกศิษย์นะครับ คุณปูนะครับ ได้มีโอกาสให้อาจารย์ตู่ดูลายมือนะครับ ก็ต้องขอแจ้งให้กับท่านผู้ชมและลูกศิษย์ทุกท่านทราบนะครับ การจะดูลายมือกับอาจารย์ตู่และสักเส้นลายมือมาเองกับอาจารย์ตู่นั้นนะครับ ก่อนที่จะสักเส้นลายมือนั้น อาจารย์ตู่จะต้องดูลายมือให้ก่อนนะครับทำนายทายทักให้ก่อน 3 ข้อนะครับ ถ้าทั้ง 3 ข้อนะครับ ถูกหมดอาจารย์ตู่ก็จะสักลายมือให้นะครับ แต่ทายไป 3 ข้อถูกข้อเดียวหรือถูก 2 ข้ออาจารย์ตู่ก็จะไม่สักให้นะครับ ในส่วนตรงนี้ต้องแจ้งให้ลูกศิษย์และท่านผู้ชมทางบ้านได้ทราบนะครับ และในช่วงนี้นะครับ ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ จากราคาปกติที่อาจารย์ตู่ใช้ดูลายมือและใช้กริชลงลายมือให้นะครับ แล้วก็ลงคาถาสาริกาลิ้นทองที่หน้าผาก แล้วก็ลงยันต์มหาเสน่ห์ให้ที่หน้าผาก ราคาจะอยู่ที่ 999 บาท แต่วันนี้อาจารย์ตู่จัดโปรโมชั่นเพราะใกล้ปีใหม่อยู่ที่ 699 บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ 062 584 6165 062 584 6165